เช็คข่าวชัวร์ความมอเตือน ความจริงของโฆษณา นมธัญพืช Glusure ที่อ้างว่ารักษาเบาหวานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีอะไรบ้าง ในโลกออนไลน์มีการเผยแพร่โฆษณาผลิตภัณฑ์ นมธัญพืช Glusure อย่างกว้างขวางกล่าวอ้างว่าสามารถลดน้ำตาลในเลือด และรักษาโรคเบาหวานได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผู้ป่วยหลงเชื่อและพลาดโอกาสในการรักษาที่ถูกต้องกองบรรณาธิการ Sanook News จึงต้องการเผยความจริง และเตือนภัยให้ผู้ป่วยให้ระวัง โฆษณากล่าวว่าเพียงดื่มวันละ2 แก้ว ก็จะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่และรักษาอาการของโรคเบาหวานได้อย่างรวดเร็วแต่เป็นเรื่องที่เท็จว่ามันเป็นการโฆษณาเกินจริง และถือว่าเป็นข้อมูลที่เท็จตามกฎหมาย แต่เมื่อมาดูจากด้านการแพทย์การรักษาโรคเบาหวาน เป็นเรื่องที่ต้องมีการควบคุมระดับน้ำตาลอย่างต่อเนื่อง ด้วยการควบคุมอาหารการออกกำลังกายการใช้ยาหรือการฉีดอินซูลิน ซึ่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือเครื่องดื่มไม่สามารถทดแทนการรักษาทางการแพทย์ได้ ถ้าผู้ป่วยยุติการรักษาทางการแพทย์ เพราะหลงเชื่อโฆษณาอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น เกินควบคุม และเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนรุนแรงเช่นโรคหัวใจหลอดเลือดไตวายหรือตาบอด ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อชีวิต หน่วยงานภาครัฐ เช่น สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.มีหน้าที่ดูแล และดำเนินการต่อการโฆษณาผลิตภัณฑ์ที่อวดอ้างสรรพคุณในการรักษาโรคเรื้อรัง ซึ่งเป็นการโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาตและมีโทษตามกฎหมาย ข้อเท็จจริงที่ต้องรู้คือผลิตภัณฑ์ นมธัญพืช Glusure ไม่มีหลักฐาน ทางวิทยาศาสตร์ หรือการรับรองทางการแพทย์ที่เชื่อถือได้ว่าสามารถลดน้ำตาลในเลือดจัดการโรคเบาหวานและรักษาอาการให้หายขาดได้ ผู้ป่วยควรปรึกษาแพทย์ก่อนตัดสินใจ ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และไม่ควรหลงเชื่อโฆษณาที่อ้างว่ารักษาโรคเรื้อรังได้ สรุปได้ว่านมธัญพืช Glusure ไม่สามารถทดแทนการรักษาเบาหวานได้จริงคำโฆษณาที่อ้างสรรพคุณรักษาโรคเบาหวานเป็นข้อมูลเท็จ ผู้ป่วยควรยึดการรักษาตามคำแนะนำของแพทย์ และระมัดระวังโฆษณาที่เกินจริงก่อนตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์ เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยกองบรรณาธิการ Sanook News ต้องการเตือนภัย ให้ผู้ป่วยระวังการโฆษณาที่อ้างสรรพคุณเกินจริง และไม่ควรหลงเชื่อโฆษณาที่อ้างว่ารักษาโรคเรื้อรังได้ โดยควรปรึกษาแพทย์เป็นที่สุด